เรื่องสามข้อเรียกร้องอะไรเงี้ยแบบส่วนตัวเราเองในฐานะที่แบบเป็นคนที่แบบอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยเราเราเคยคุยกับพี่บุ้งไหมว่าแบบโอเคมันแบบเราเราเราได้ได้มีคุยกันถึงตรงนี้บ้างไหมครับแบบความเป็นห่วงอะไรเงี้ยเราเราเข้าใจว่าคนรอบข้างทุกคนคงจะแสดงความเป็นห่วงกับบุ้งอะไรเงี้ยเออแล้วแล้วแบบบุ้งแบบตอบกลับมาว่ายังไงบ้าง
คือส่วนตัวบิวตี้ก็เป็นคนหนึ่งที่บอกกับพี่บุ้งว่าแบบเจ๊ไม่ทำไหมแบบมันแบบไม่ทำไหมอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็พูดกลับมาว่าแบบอืมแต่ว่าถ้าเข้าไปข้างในอะมันคืออาวุธสุดท้ายแล้วนะที่พี่ยังเหลืออยู่ก็เลยพูดว่าแบบพี่พี่บุ้งรู้ใช่ไหมว่าณช่วงขณะเนี้ยที่พี่บุ้งกำลังจะเข้าไปอะมันไม่มีใครชอบพี่บุ้งเลยนะในสังคมเนี้ยทุกคนแบบดูเกลียดเรานะพี่บุ้งก็เลยบอกว่าคือที่เข้าไปอดอาหารเนี่ยไม่ได้จะไปอดเพื่อให้คนเลิกเกลียดแต่ว่าอันเนี้ยมันคืออุดมการณ์มันคือการต่อสู้มันคือข้อเรียกร้องของเราพี่จะไม่ขอให้ใครเลยก็ตามแบบออกมาทำเรื่องพี่เพราะว่าเรื่องของพี่เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องร้องขอมันคือการตระหนักรู้อีกอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณยังคงมีความเป็นคนอยู่คุณก็คงต้องช่วยเขาเขาไม่ได้มาร้องขอว่าช่วยเห็นใจหน่อยได้ไหมแต่เขามาเพื่อต่อสู้กับความไม่ยุติธรรมในประเทศนี้เขาจะพูดแบบนี้ใช่เขาก็หนักแน่นมาก
ครับโอเคแล้วเอ่อจนถึงวันนี้ครับก็คือเป็นหนึ่งเดือนหลังจากที่พี่บุ้งเสียชีวิตอะไรเงี้ยครับแบบอยากอยากรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราเองในฐานะที่แบบเป็นคนใกล้ตัวเนี่ยรู้สึกยังไงหรือว่าแบบเออเรื่องราวในวันนั้นตอนที่เรารู้ข่าวเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างครับ
คือจำได้ว่าตอนนั้นน่ะบิวตี้ไปบวชชี <laughs> อยู่ที่วัดกำลังแบบเดินจงกรมอยู่เลยแล้วก็มีโทรศัพท์เข้าก็เลยขอตัวไปรับโทรศัพท์ก็คือเอ่อทางทางญาติเขาอะค่ะติดต่อมาว่าเออบิวตี้ฉันว่าแบบบุ้งน่าจะไม่รอดแล้วนะเขาน่าจะไปแล้วล่ะจากเราเพราะว่าตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเก้าโมงอะมันไม่มีชีพจรมันไม่มีอะไรเลยตอนนั้นน่ะช็อกช็อกมากๆแล้วก็ถ้าพูดตามตรงก็คือยังคงปฏิเสธความจริงจนถึงทุกวันนี้ว่าแบบเขาไม่อยู่กับเราแล้วอืมในวันนั้นเป็นวันที่แบบจำได้ว่ามันทุกอย่างมันแย่ไปหมดอะมันแหลกทุกอย่างคือคิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงมันช็อกทั้งช็อกทั้งรู้สึกแย่ทั้งตกใจแต่ณตอนนั้นมันทำอะไรไม่ได้จริงๆแบบอยู่ในวัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้แค่แบบขอให้แบบเขายังอยู่กับเราเนาะณตอนนั้นแบบเออให้เขากลับมาให้แบบให้เขายังคงอยู่แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้ก็ รู้สึก หนักนิดนึงค่ะสำหรับเรา
ครับจริงๆเหมือนเหมือนอันนี้เราเราอยากเราเองก็อยากแชร์เหมือนกันคือแบบ ตอนนั้นเนี่ยเราเราเองก็คือคือแบบมันเหมือนมันไม่จริงอ่ะคือแบบว่าแบบเออพี่บุ้งอะไรเงี้ยจะจะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือแบบ
ใช่ก็คือเหมือนเจอกันอยู่ทุกวันแค่แบบไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวอ้าว
เออ คือถ้าถ้าพูดก็แบบไม่เชื่อคงไม่เชื่ออะไรเงี้ยแต่แบบเออเหมือนวันนั้นเองเราเราเองก็ไปไปอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ใช่
วินาทีที่แบบโอเคตอนไปที่เอ่อห้องชันสูตรอะไรเงี้ยแบบเราเองก็แบบฮะแบบ แล้วเหรออะไรเงี้ยเออเออก็ก็งงก็ช็อกเหมือนกันแล้วแบบเออเหมือนเหมือนที่บิวตี้บอกก็ก็เหมือนมันก็แหลกไปเหมือนกันอะไรเงี้ยเออ ครับทีเนี้ยครับโอเค คิดว่า เอ่อ ใน มันมันก็ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็กระบวนการอะไรหลายอย่างมันก็รันต่อไปอะไรเงี้ยแต่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยครับคิดว่าถ้าเกิดผ่านไปสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเนี่ย สำหรับตัวบิวตี้เองที่ที่เป็นคนใกล้ตัวของบุ้งเนี่ยแบบ คิดว่าเราจะจับจดจำเรื่องราวไหนมากที่สุดสำหรับคนคนนี้อะไรเงี้ย
ถ้าเป็นเรื่องราวที่จดจำมากที่สุดคงเป็นเรื่องราวที่แบบ เราอยู่ด้วยกันนะคะคือพี่บุ้งเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบ cheer up น้องๆเนาะไม่ว่าใครจะทำอะไรหรือไม่มีความมั่นใจอะไรก็แล้วแต่พี่บุ้งก็จะเป็นคนที่แบบ คอยแบบเฮ้ยเราทำได้นะอะไรแบบเนี้ยคือเขาจะเป็นคนให้กำลังใจทุกคน ให้กำลังใจในทางแบบแง่บวกว่าแบบ เฮ้ยเราต้องทำได้ดิทำไมเราจะทำไม่ได้อะไรเงี้ย คงจดจำช่วงเวลานั้นแล้วก็ช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ช่วงเวลา สุดท้ายเนาะก่อนที่เขาแบบจะไปคือช่วงเวลาที่เขาได้ต่อสู้กับภาครัฐ
ครับโอเคครับก็เอ่อ วันนี้ก็เอออยากอยากถามบิวตี้แล้วกันผ่านมาเนี่ยแบบประมาณเกือบยี่สิบนาทีเนี่ยมีมีเรื่องราวอะไรที่ยังอยากจะแชร์เกี่ยวกับพี่บุ้งไหม
เดี๋ยวจะแชร์เหรออ๋อพี่บุ้งเนี่ยเป็นคนรักสัตว์
อืม อืม
รักสัตว์มากแล้วสัตว์ก็ชอบพี่บุ้งทุกแบบ
ครับ
ทุกสายพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรพี่บุ้งก็จะอุ้ยน่ารักจังเลยหรือแบบ
อืม
เห็นหมาของเอ่อทางร้านอาหารที่ไปกินอะไรเงี้ยพี่บุ้งก็จะเข้าไปเล่นแล้วก็จะเรียกน้องมาหาพี่เร็วหรืออะไรอย่างนี้พี่บุ้งเนี่ยเขาจะเลี้ยงแมวเนาะอยู่สองตัว คือพี่โชก้ากับน้องเฮอคือ อ่ะตัวแรกก่อนพี่โชก้าเนี่ยจะเป็นแมวที่พี่บุ้งเนี่ยรักรักรักมากๆเขาก็จะ เอ่อชอบแปรงขนชอบนอนกอดชอบยกขึ้นมาอุ้มมากอดแล้วก็จะบอกกับแมวของเขาเนาะว่าแบบ เนี่ยแบบ รักมากเลยนะ คิดไม่ออกเลยว่าถ้าโลกเนี้ย ไม่มีพี่แล้วเขาจะอยู่ยังไงเนี่ยเขาโชคดีมากเลยนะที่ได้พี่มาก็คือคำพูดอะไรน่ารักแบบเนี้ยค่ะก็จะพูดกับแมว หรือจะเป็นน้องเฮอเนาะแมวขนฟูๆตัวสีออกส้มๆครีมครีมเขาก็จะบอกน้องเฮอเขาก็จะเล่าให้ฟังเนาะว่าแบบ เนี่ยน้องเฮอเนี่ย เขาโดนทิ้งมาจากหลายบ้านนะเพราะว่าเขาดื้อมากแล้วเขาก็ซน แต่ว่าไม่เป็นไรนะลูกมาอยู่กับพี่บุ้งแล้วหนูจะเจอบ้านที่ไม่มีวันต้องจากอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือเป็นคนรักสัตว์มากชอบสัตว์ทุกตัว
เหมือนเหมือนรูปที่ไปถ่ายกับหมาที่ร้านอาหารก็คือรูปรูปนั้นใช่ไหมครับ
ก็ใช่ค่ะใช่ค่ะรูปนั้นเลย
โอเคครับโอเคคิดว่ามีมีเรื่องอื่นที่อยากจะเล่าอีกไหม
ใช่ อืมตอนนี้มันคิดไม่ออกมันเยอะมากเลยอะพอคนมันอยู่ด้วยกัน
อืมอืมเข้าใจครับคือนั่นแหละก็ สุดท้ายแล้วอ่ะโอเคเป็นเป็นสุดท้ายของ session นี้ถ้าเกิดว่าขอพรได้หนึ่งข้อเนี่ยแบบคิดว่าแบบบิวตี้จะขออะไรในเรื่องนี้
มันจริงๆก็ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อก็คง
อืม
ขอให้เขายังอยู่อะค่ะ
อืม
ขอให้ เขาไม่ไม่ต้องตายเพราะความไม่ยุติธรรมของกฎหมาย อืมอย่างที่เขาเคยพูดว่าถ้าสมมติว่าเขาเกิดตายขึ้นมาในการอดอาหารครั้งนี้ในเรือนจำ สิ่งที่มันผิดคือไม่ใช่เขาที่อดอาหารอยู่แต่มันคือภาครัฐต่างหากที่ กระทำกับเขาได้แย่ขนาดนั้น มันคือภาครัฐที่ไม่มีความเห็นใจของเพื่อนมนุษย์ ที่ไม่มีเอ่อ ความยุติธรรมและไม่ได้ยืนอยู่ในหลักการที่แท้จริง
อืม โอเคครับก็ เอ่อจบลงไปแล้วนะครับสำหรับ session ของการบอกเล่าเรื่องราวของบุ้งนะครับจากบิวตี้ซึ่งเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ใกล้ชิดบุ้งมาโดยตลอดแล้วก็ตอนที่พี่บุ้งอยู่ในเรือนจำก็เป็นบิวตี้ใช่ไหมครับที่ไปเยี่ยมอยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับโอเคก็ขอบคุณบิวตี้มากๆครับสำหรับการแชร์เรื่องราวในวันนี้ขอบคุณมากครับโอเค
ค่ะ
ครับ